หัวใจที่น่ากราบ แค่พูดออกมาจากใจ ก็เป็นหัวใจของผู้ประเสริฐ แค่ใจที่ยิ้มได้ ก็เป็นยอดหัวใจแห่งเมตตา แค่ใจได้เปิดเผยความสว่าง ก็เป็นหัวใจแห่งความบริสุทธิ์ แค่เป็นทานกำลังใจให้พ้นทุกข์ ก็เป็นหัวใจอันพรั่งพร้อมด้วยปัญญา เธอเลือกทางให้กับตนไม่พอ แต่เธอกำลังนำพาเพื่อนร่วมทุกข์ทั้งปวง ให้พ้นจากอาสวะ จนไปถึงอีกฝั่ง ด้วยวิชาปัญญา แสงสว่างของใจเธอ ด้วยทานอันบริสุทธิ์งดงามของใจ ด้วยศีลอันบริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยของใจ ด้วยสมาธิอันประเสริฐบริสุทธิ์ผ่องใสของใจ ด้วยปัญญาอันบริสุทธิ์ที่เธอชี้ทางให้รู้เห็นถึง ถูกต้องตรงต่อใจ ก็ทุกสิ่งมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน มีใจเป็นความสำเร็จ อัปปมัญญา เธอจึงมีใจที่แผ่ไพศาล อ่อนโยน ร่มเย็น อยู่ภายในมาก มีความเสียสละ จาคะ อริยทรัพย์สูง มีพรหมวิหารธรรม ที่เจริญเป็นวาสนาปัญญาบารมี ฉันขออนุโมทนา หัวใจน่ากราบ เป็นที่สุดของเธอทุกๆประการที่ยอมทนทุกข์เพื่อไปแลกเปลี่ยน เป็นปัญญาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ถึงซึ่งพระนิพพานสวัสดี ด้วยรักท่านอาจารย์ชัชวาล